เอาหยง มาหาพี่ถึงบริษัทเนี่ยมีธุระอะไรป่ะนี่
พอดีผมมีเรื่องอยากให้พี่ช่วยหน่อยครับ
มีอะไรว่ามาเลยทำเป็นเกรงใจอะไรเนี่ยฮะ
คือ รถผมอ่ะมันเล็ก อาทิตย์หน้าผมอยากพาครอบครัวแล้วก็พ่อแม่ผมไปเที่ยว ก็เลยอยากมาขอยืมรถพี่สักหน่อยครับ
ไอ้คันเจ็ดที่นั่งเหรอ ได้สิ พี่ก็ไม่ได้ใช้ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะ
ครับพี่
นั่งรอนี่นะ
ขอบคุณครับ
พี่ฟูนี่ใจป้ำเหมือนเดิมเลยนะ ขอยืมก็ให้ยืมเลย
การพี่กับหยงเนี่ยโตมาด้วยกันเลยเรื่องแค่นี้ ชิบชิบ รอพี่นี่นะเดี๋ยวพี่เอามาให้
ขอบคุณครับพี่
ยง ไปกลับแล้วมั้ง
กลับได้ไงวะพี่ฟูยังไม่มาเลย
นี่มันเกือบสามชั่วโมงเลยนะ นี่มึงยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
รู้เรื่องอะไรวะ
เจ้าของรถเขาไม่ให้มึงยืม ราคารถสองสามล้าน เขาไม่ให้มึงยืมง่ายๆอย่างนี้หรอก
พี่ฟูอ่ะไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก
เขาแค่ไม่อยากปฏิเสธมึงเอง ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงลองโทรหาพี่เขาดู
รอแป๊บนึงนะ
หืมมึงเชื่อยัง มึงเชื่อยังว่าเขาไม่รับสาย ไปไปไป กลับ ไปไปไปกลับ
เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ
ขอโทษครับเจ้านาย ผมผิดไปแล้วครับ
คุณไม่เห็นเหรอว่าน้องเขากำลังทำความสะอาดอย่างเหน็ดเหนื่อยทำให้สังคมมันน่าอยู่ แต่คุณกลับมาทิ้งขยะ คุณทำอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ไม่เป็นไรครับเจ้านาย ผมเก็บให้เรียบร้อยแล้วครับ
น้องเป็นคนดีนะครับ ถ้าสังคมนี้มีคนอย่างน้องเยอะๆสังคมเราจะน่าอยู่มาก คุณกุ้ย ถ้าผมเห็นพฤติกรรมของคุณอย่างนี้อีก คุณมาเขียนใบลาออกได้เลยนะ ทำงานที่บริษัทผม นอกจากทุ่มเทกับงานแล้ว คุณยังต้องมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมด้วย
ผมเข้าใจแล้วครับเจ้านาย ต่อไปผมจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ
เฮียครับ พี่เขาไม่ได้ตั้งใจครับ
เอาหยง ขอโทษนะที่ให้รอ นี่กำลังจะกลับใช่ไหม อ่ะเข้าไปข้างในก่อนไปไปไปเข้าไปเข้าไป อ่ะเข้าไปนั่งก่อน
พวกเราสองคนคิดว่าพี่ฟู่
คิดว่าพี่ไม่อยากยืมรถให้พวกเองก็เลยหาข้ออ้าง พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกเว้ย พอดีพี่เอารถไปเติมน้ำมัน แล้วทีนี้รถมันเลอะก็เลยไปเอารถไปล้าง ร้านล้างรถคิวยาวเป็นแถวเลย ว่าจะโทรหาหยง แบตเสื่อมหมดอีก พอกลับมาถึงหน้าบริษัท ก็อย่างที่พวกเองเห็นน่ะ น่าอายไหมล่ะ
ไม่น่าอายหรอกพี่ผมอะน่าอายมากกว่า คือเรารู้จักกันมาตั้งหลายปี ผมกลับไม่เชื่อใจพี่
ความคิดคนเราอ่ะมันก็เป็นไปตามสถานการณ์นั่นแหละ ถ้าให้รอนานขนาดเนี้ย เป็นพี่ก็คิดเหมือนพวกเองนั่นแหละ
ผมว่าละพี่ฟูใจป้ำขนาดนี้ คงไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก
ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือมิตรภาพ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อใจ ผมเชื่อใจคุณ คุณเชื่อใจผม น้ำใจมันไม่มีวันสิ้นสุดหรอก อ่ะกุญแจรถ